อ่าวันนี้มาอะไรเดี๋ยวพี่ข้างหลังเนี่ยปลงเปร่งเยอะไปหมดเลย
คือว่าวันนี้นะคะก็คือจากน้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ ก็จะมาแสดงโปงลางนะคะ มาให้ผู้ประสบภัยฟัง แต่ว่าก็เกิด เอ่อเหตุนิดนึง จากเช้า
คือมันเป็นความลำบากของในช่วงประสบอุทกภัยจริงๆครับแม้กระทั่งเราเนี่ยเราพยายามจะมาเล่นตอนบ่ายสามเนี่ยตอนนี้สามทุ่มแล้วจะสามทุ่มอยู่แล้ว
สามเหมือนกัน
เราก็เป็นผู้ประสบเหตุเหมือนกันซึ่งซึ่งเราก็เครียดกันมากเพราะว่าน้องเราแล้วมันก็มีคิวที่จะต้องมาแล้วก็แต่ไม่เป็นไรครับเราก็กลัวว่าเพราะน้องๆเนี่ย
ค่ะ
ไปรับตอนเก้าโมงเช้าเพิ่งมาถึงตอนสามทุ่มเนี่ยจะสามทุ่มหมายความว่าน้องเขาอยู่บนบนรถตั้งหลายชั่วโมงแล้วทุกคนก็ยังมีใจที่แบบเอ้าจะเล่นจะเล่นอะไรเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรครับถ้าน้องเขาอยากจะเล่นเราก็เราก็สู้กับเขา
มันเกิดอุบิเหตุยังไงบ้างพี่
น้ำท่วมครับคืออย่างแรกคือน้ำท่วมสองคือรถเนี่ยปริมาณเยอะตั้งแต่ศาลายาคือเราไปรับพวกอุปกรณ์ต่างๆพอมาจะขึ้นปิ่นเกล้ารถเสียครับ
ถนนปิดด้วย ค่ะ
รถเสียอีกต้องเอารถต้องขนย้ายเครื่องมามารถทหารอีกก็ต้องขอบคุณรถทหารด้วยที่ช่วยเหลือเรานะครับ
รถทหาร
อืมค่ะนี่มา อย่างมาที่นี่แล้วจะไปที่ไหนอีกบ้างพี่เดี๋ยวนี้
ก็รอดูอยู่ว่าน้องๆเขาเข็ดหรือ <laughs> คือจริงๆเรา
คือสงสารน้องเขามากเลยอะค่ะ แต่ว่าคือเขาก็ยังไม่ทานข้าวเลยนะแล้วก็สงสารเขาก็ทำด้วยใจจริงๆอะค่ะ ก็ก็ต้องถามน้องว่าคราวหน้าน้องจะไหวอยู่ไหม แต่พวกพี่อะไหว
คือ คือจริงๆตอนนี้มันสิ่งที่เราทำก็คือว่า เอ่อเราพยายามจะไปศูนย์พักพิงครับเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้คนที่อพยพออกมาแล้วเนี่ยก็ยังมีความเครียดมีความเศร้าอยู่เราก็จะเอาดนตรีไทยนี่แหละเข้าไปเยียวยาหัวจิตหัวใจกันคราวนี้ อุปสรรคก็คือการเดินทางไปที่ศูนย์อพยพต่างๆตอนนี้มันค่อนข้างจะท่วมไปทุกพื้นที่แล้วแต่ก็ก็ต้องบอกฮะว่าเราจะทำให้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อันนี้พี่ป๋อพี่เอกก็ลงพื้นที่แทบทุกวันเลยหรือเปล่าครับตลอดเลย
ก็ไม่ได้ทุกวันค่ะ
ไม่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 
ต้องมีการวางแผนก่อนว่าจะไปที่ไหน เพราะว่าแต่ละที่ที่เราจะไปเนี่ยก็ก็โดนน้ำท่วมก็เข้าไปไม่ได้อีก ก็ต้องเปลี่ยนศูนย์อีก กว่าจะติดต่อแต่ละศูนย์ได้ก็ก็ลำบากเหมือนกัน
ก็วันนี้ผมก็มารอที่ถึงเนี่ยตั้งแต่บ่ายสามอะฮะ มารอด้วยความหน้าแห้งๆแล้วคนก็รอดูกันแต่ว่าว่ายังไม่มากัน เราก็ยืนอยู่นี้ประมาณห้าชั่วโมงแล้วกว่ากว่า เพิ่งมาเตรียมตัวนะครับไม่เป็นไร เราก็ผู้ประสบภัยเหมือนกันผู้ประสบภัยก็ช่วยผู้ประสบภัยด้วยกัน
อืมที่บอกว่าถ้ายอดถึงแล้วจะอะไรถ่ายให้อะไรถ่ายลงแบบร้านห้าอะไร
ล้านห้าฮะ เตรียมรูปเอาไว้แล้ว
อ่า
เตรียมรูปไว้แล้วแสดง
ตัดต่อเรียบร้อย
อ่า
คราวนี้เหมือนกว่าเดิมอีก
อ่า
ตอนแรกเห็นเป็นไงแก้มก้น
อ่า
เขาเรียกว่าแก้มก้นดูดซับ
อ่า
เดี๋ยวเจอเอ๋
มีคู่ไหมคะ
ไม่ถามก่อนเลย
มีคู่ไหม
มีภาพคู่ไหมครับ
มีภาพคู่ด้วย
อ่า
เรียกได้ว่าแบบ แน่นๆน่ะแน่นๆแน่นๆ
สรุปเป็นตัดต่อเอาไม่ได้จะถ่ายจริงๆอะไรอย่างที่บอก
บ้าถ่ายจิต
พี่
ใครจะอยากดู <laughs> สงสารคนดู
อ่า
พี่กลับไปแม่ก็ด่านะแม่บอก ถ่ายอะไรบ้าประสาท คือก็เจตนาเราเจตนาดีนะครับก็ถ้า ถ้าถ้าอะไรที่มันดูไม่ดีก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าเจตนาอย่างเดียวคือเราก็อยากจะเยียวยาบางทีเราเราเสพสื่อใน Twitter มากเสพสื่ออะไรเยอะแยะเนี่ยมันเครียดเหมือนกันนะอย่าเราก็ดูภาพตัดต่อผมมั่งผมก็ตัดต่อล่ำๆมาให้ดูก็ก็ยิ้มยิ้มกันได้บ้างอะไรอย่างงี้
แล้วยอดบริจาคตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
ตอนนี้ได้ล้านห้าแล้วครับหนึ่งล้านห้าแสนจริงๆก็บอกว่า เราอยากเราอยากได้แค่สักสามแสนเราก็โอเคแล้วแต่ตอนนี้เราได้ล้านห้าแสนก็ เกินกว่าที่เราจะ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 คาดหวังมากมายแต่ว่าคราวนี้ก็ต้องอยู่ต่อไปว่าสิ่งที่เราทำเราก็จะทำต่อเนื่องเพราะว่าเดี๋ยวหนาวก็เข้ามาอีกแล้ว
ค่ะ
หน้าหนาวเราจัดเตรียมเสื้อเสื้อกันหนาวไว้ สองพันห้าร้อย ตัวแล้วแต่ลองตอนนี้โรงงานเสื้อน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้ว
น้ำท่วม โรงงานเพื่อน
ก็เริ่มมีอุปสรรคขึ้นเรื่อย
อืมเรียกว่าสามารถบริจาคมาได้เรื่อยๆ
ๆครับก็กราบขอบพระคุณนะครับแต่คงจะไม่มีคำใดที่จะมาพูดนอกจากคำว่า ต้องต้องไว้ใจผมอย่างเดียวนะคือถ้าไม่ไว้ใจผมแล้วมองว่าผมเป็นคนไม่น่าเชื่อถือก็ไม่ต้องโอนมาไปช่วยหน่วยไปมันมีหน่วยงานอื่นๆที่ยังรับบริจาคอยู่แต่ว่าถ้าถ้าไว้ใจผมก็โอนมาครับเดี๋ยวผมจะดูแลเงินอย่างดีที่สุด
ที่ไหนอะไรยังไงพี่บริจาค
บริจาคเข้า Twitter เลยครับเนี่ยมันมันนี่นี่
หรือว่าไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะแล้วก็ชื่อบัญชีชื่อบัญชีทวิสกิจใจคนไทยรักกันแล้วถามที่ธนาคารได้เลย ข้างหลังก็อันนี้เป็นเสื้อจากแฟนคลับของพี่ป๋อนะคะเขาทำขึ้นมา แล้วเราจะผ่านไปด้วยกัน
อ่า